ใครที่ใช้ซิม AIS ฟังทางนี้เลย วันนี้จะมาสอนวิธีเล่นอินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดทั้งเดือน พร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกให้ทุกคนเปิด Play Store ขึ้นมา กดค้นหา Fin Fin VPN กดติดตั้งได้เลย ติดตั้งเสร็จแล้ว กดเปิด กดยอมรับด้านล่าง กดไม่มีการจำกัด กดปุ่มย้อนกลับหนึ่งที กดอัปเดต เสร็จแล้วให้ทุกคนกดเลือกตรงนี้ AIS Play 1 คนที่เปิดซิมมาใหม่ไม่เกิน 30 วัน ให้กดสมัครตรงนี้ ฟรี ส่วนคนที่เป็นซิมเก่าเกิน 30 วันแล้ว ให้กดสมัครตรงนี้ ฟรีเหมือนกัน กดโทรออกได้เลยนะทุกคน รอข้อความเข้า ถ้าข้อความเข้าแล้ว ให้ทุกคนเติมเงินเข้าซิมการ์ด 10 บาท เสร็จแล้วให้ทุกคนเปิดแอปอีกครั้ง และกดเชื่อมต่อตรงนี้ได้เลย ดูสถานะเชื่อมต่อสำเร็จแล้ว ให้ทุกคนกดเพิ่มเวลา เพียงดูโฆษณาจนจบ ก็จะได้เวลาใช้งานเพิ่มฟรี 12 ชั่วโมงต่อการกดหนึ่งครั้ง
เพียงเท่านี้ทุกคนก็มีอินเทอร์เน็ตฟรีใช้ทั้งเดือนไม่อั้นไม่ลดสปีดแล้ว